สวัสดีครับช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ตัวยกที่ ถ่ายทำเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ พรุ่งนี้จะได้ส่งมอบ นี่ครับกระบอกคู่นะครับ สวดทรงองค์เอวนะครับ นี่ครับ มาทำกับร้านเรานะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของทางอู่ให้ นี่นะครับอันนี้สีลูกค้าเลือกเองนะครับ แบรนด์ของอู่ก็จะมีสติกเกอร์อย่างนี้นะครับ ของอู่ช่างนนท์ อันนี้การ เดินสายนะครับ ถ้าเป็นชุดนี้นะครับแยก control 1กระบอกหรือ2กระบอก นี่ครับเราแถมตัวนี้ให้ไปเลย หัวเกียร์ครับ เรามาใส่ control ให้ แถมไปเลยครับ แบบซิ่งๆหน่อยจัดให้ลูกค้า นี่นะครับ New Holland TT 45ครับหรือ45แรงม้าเอง นี่ครับ อ่ะ นั่น ขึ้นสตาร์ทเดี๋ยวเราจะ test ระบบให้ดูนะครับ การใช้ control ใบมีดขึ้นลงแล้วก็ การใช้ คานยกขึ้นลงนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูครับ นี่นะครับ นี่ครับ control ใบมีด ใช้งานครับได้ปกติ นี่ครับยกล้อให้ดูเลย ต่อไปจะลอง control นะครับตัวยกมันนะครับนี่ กระบอกคู่นะครับตัวนี้ดู แข็งแรงบึกบึนครับ ยกได้สูงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเรามา ติดตามดูพรุ่งนี้นะครับ ตอนส่งมอบลูกค้าตอนเช้า จะถูกใจลูกค้าไหม